ถอดบทเรียนบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์สู่บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีทำไมเราถึงเชื่อว่าบุ๋มบิ๋มจะกลับมาพังงาดได้อีกครั้ง เท้าความจากคลิปที่แล้วนะคะ สาเหตุก็คือบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีเนี่ยได้โพสต์ในแพลตฟอร์มส่วนตัวว่านี่เราเป็นนักกีฬาที่ไม่ได้เรื่องอยู่หรือเปล่านะ ใครอยากรู้สิ่งที่มันเกิดขึ้นสามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงหัวใจของนักกีฬาหลังจากที่บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีโพสต์ข้อความตัดพ้อจนหลายคนกังวลมากๆ หลายคนถามว่าบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีจะกลับมาเป็นคนเดิมได้หรือไม่ แฟนๆหลายคนก็บอกว่าหมดยุคแล้ว คือไม่ได้แล้ว หัวเสาของเราในนามทีมชาติต่อจากนี้คำตอบของแอดนะ ถ้าเราดูฟอร์มการเล่นมาโดยตลอด แอดพูดเลยว่าบุ๋มบิ๋มสามารถกลับมาได้นะคะ และเหตุผลที่ชัดเจนที่สุด คือเรื่องราวของบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์ที่เคยผ่านจุดที่มืดมิดที่สุดมาแล้วค่ะ วันนี้มาวิเคราะห์กันว่าทำไมถึงไม่ควรหมดหวังนะคะ ในตัวบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีจำกันได้ไหมคะแฟนๆวอลเลย์บอลในทัวร์นาเมนต์คัดโอลิมปิกปีปลายปี สองพันยี่สิบสาม เป็นการคัดโอลิมปิกเพื่อจะไปลุยโอลิมปิกที่ฝรั่งเศส บีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์โดนวิจารณ์หนักมากๆในตลอดปีนั้นนะ จนแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยอ่ะสาบเลยนะ หลังจากจบทัวร์นาเมนต์คัดโอลิมปิก แมตช์วันนั้นเลย บีมเดินเข้ามาร้องไห้โฮเลยนะคะ แล้วก็พูดคุยกอดกับนุสราต้อมคำ ซึ่งณเวลานั้นทีมชาติไทยได้ดึงตัวนุสราต้อมคำมาเป็นมือเซตในรอบคัดเลือกโอลิมปิก แต่สาวไทยก็ไม่ได้ทำผลงานเป็นไปตามเป้าที่ตัวเองตั้งไว้อะนะคะ ปีที่ผ่านมาปี สองพันยี่สิบห้า บีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์กลับมาพังงาดอีกครั้งในลีก ไม่ว่าจะเป็นลีกเยอรมนีที่พาทีมคว้าแชมป์ และณเวลานี้กำลังพาฝรั่งเศสสร้างประวัติศาสตร์ไปสู่ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ที่สุดของลีก และทีมชาติบีมทำผลงานได้ดีมากในปีที่ผ่านมา ทุกคนต้องยอมสยบกลับมาเป็นคำว่าควีนบีมที่คิดอะไรไม่ออกต้องยกให้บีม นี่คือเครื่องพิสูจน์ค่ะว่าฟอร์มการเล่นน่ะมันมีขึ้นมีลงค่ะ แต่คลาสของนักกีฬาไม่มีวันหายไป สิ่งที่บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีกำลังเจอในตอนนี้คือพายุลูกเดิมที่บีมเคยเจอ อาการบาดเจ็บสะสมทำให้จังหวะการเล่นที่เคยแม่นยำเพี้ยนไปหมดเลยสำหรับบุ๋มบิ๋ม เมื่อร่างกายทำไม่ได้อย่างที่ใจคิด ประสิทธิภาพบอลรับหรือบอลบุกอะไรต่างๆ หรือแม้แต่การลงแข่งขันเนี่ย มันก็น้อยลงแบบ แบบน่าตกใจไปเลยนะคะมันวิกฤตไปเลยสำหรับบุ๋มบิ๋มณเวลานี้ ทางด้านจิตใจเนี่ยเมื่อทำเพื่อประเทศชาติมาโดยตลอดแบกความหวังมาทุกนัดสำหรับบุ๋มบิ๋มพอผลงานส่วนตัวไม่ดีนักกีฬาก็จะเกิดสภาวะ self-doubt ค่ะหรือการสงสัยในคุณค่าของตัวเองทันทีสามเหตุผลเลยนะคะที่ยืนยันว่าบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีจะกลับมา comeback หนึ่งอายุยังน้อยบุ๋มบิ๋มยังมีช่วงเวลาอาชีพอีกยาวไกลค่ะร่างกายสามารถฟื้นฟู recover ได้หากได้รับการดูแลที่ถูกต้องประสบการณ์ระดับโลกคนที่เคยทำ ห้าร้อยหกสิบแปด แต้มในลีกญี่ปุ่นและตบแดนหลังกว่า สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ลืมวิธีเล่นวอลเลย์บอลเลยค่ะแต่บุ๋มบิ๋มแค่ต้องการจังหวะและเวลาของตัวเองเท่านั้นการที่เรามองบิมพิชญา ก๊กรัมย์เนี่ยกลับมาได้ในปีที่ผ่านมาเนี่ยมันคือแรงผลักดันชั้นดีเลยที่บอกบุ๋มบิ๋มว่านี่เป็นแค่บททดสอบหนึ่งเท่านั้นค่ะสุดท้ายนี้นะคะสิ่งที่นักกีฬาต้องการมากที่สุดไม่ใช่คำวิจารณ์ที่ถาโถมค่ะบางคนอาจจะเมนว่าหมดยุคแล้วของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีบวกกับหัวเสาคนอื่นๆด้วยหมดยุคแล้วหัวเสาของทีมชาติไทยนักกีฬาต้องการคือความเข้าใจค่ะแฟนวอลเลย์บอลไทยไม่ต้องตัดทอนกำลังใจกันเองนักกีฬาเป็นมนุษย์ไม่ใช่หุ่นยนต์นะคะถึงแม้ว่าเขาจะมีสภาพร่างกายที่แข็งแรงแฟนๆวอลเลย์บอลอาจจะมองว่าเขาต้องทำได้ดีในทุกทัวร์นาเมนต์พวกเขามีวันที่มีความสุขและวันที่อ่อนแอเป็นเรื่องปกติค่ะถ้าเราให้พลังบวกเหมือนที่เราเคยให้บีมจนบีมกลับมาได้เนี่ยบุ๋มบิ๋มก็จะกลับมาสง่างามได้เหมือนเดิมการที่หัวเสาของไทยบาดเจ็บพร้อมกันหลายคนตอนนี้อาจดูน่ากังวลนะคะแล้วก็ดูแล้วหัวเสาเรามันก็กระท่อนกระแท่นมาโดยตลอดแต่ถ้าเรามองเป็นโอกาสให้นักกีฬาได้พักแล้วก็ฟื้นฟูจิตใจเราอาจจะได้เห็นบุ๋มบิ๋มเวอร์ชั่นใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิมในทัวร์นาเมนต์ที่ใหญ่ๆที่กำลังจะมาถึงก็ได้เราก็แค่เชื่อมั่นในตัวบุ๋มบิ๋มเหมือนที่เราเคยเชื่อมั่นในตัวบีมเพราะบิ๋มกับบีมเขามาพร้อมกันเออสอบถามแฟนๆวอลเลย์บอลค่ะคิดว่าบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีจะกลับมาแข็งแกร่งแบบบีมพิชญา ก๊กรัมย์ได้หรือไม่แล้วมันหมดยุคหัวเสาของทีมชาติไทยจริงๆหรอมันขนาดนั้นเลยหรอหัวเสาทีมชาติไทยวิกฤตแล้วใช่ไหมเมนเล่าสู่กันฟังได้เลยค่ะ